ดีกว่านี้ได้
เกือบมาไม่ทันนะครับ
สิ่งที่พวกเรานำเสนอย้ำอีกครั้ง ไม่ใช่ความสุดโต่งแต่เป็นความก้าวหน้าพ่อแม่พี่น้องเลือกเอาเองว่าจะเอาความล้าหลังหรือจะเอาความก้าวหน้าเลือกเองอนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือของประชาชนคนไทยทุกคนอยากจะได้ความล้าหลังหรืออยากจะได้ความก้าวหน้าอยากจะอยู่กับอนาคตที่สดใส
มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
หรืออยากอยู่กับปัจจุบันอันมืดมนท่านอยากอยู่กับอนาคตแบบไหนท่านเลือกเอง ขอโอกาสพวกเราเข้าไปสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน
เลือกอยู่แล้ว
ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วมี
ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ผมก็เลือกพรรคก้าวไกลอยู่แล้ว
คนที่คิดเห็นต่างกับเราผมเชิญชวนนะครับ ไปใช้บัตรเลือกตั้งไปใช้บัตรเลือกตั้ง
วันที่14 พฤษภานะครับ
ในการแสดงออกครับ ไปใช้บัตรเลือกตั้งในการแสดงออกที่นี่มีคนเยอะแยะเลยอยากจะฟังผมเคารพสิทธิเสรีภาพของเขาหน่อย เขาอยากจะฟังผมพูด เคารพสิทธิเสรีภาพหน่อยไม่เห็นด้วยกับเราไม่ว่ากันไม่เห็นด้วยกับธนาธรไม่ผิดนะครับแต่วิธีที่จะจัดการความขัดแย้งที่ดีที่สุดคือไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งกันครับจะจัดการความขัดแย้งหาทางออกได้ดีที่สุด
มาไกลนะครับจากกรุงเทพมานครสวรรค์
ไปดูซิประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเขาคิดกันยังไง ไปวัดกันที่ผลเลือกตั้ง
ขอให้ชนะเลือกตั้งนะครับ
14 พฤษภาคมนี้ไปเลือกตั้งกันพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญก้าวหน้าขอโอกาสซ้ายมือของผมซ้ายมือของผมนิรุตเครืองามจากพรรคก้าวไกลเบอร์ 10 นะครับ ส่วนบัตรพรรคขอโอกาสพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่วางอยู่บนโต๊ะทั้งหมดคนที่เหมาะสมที่สุดคนที่เข้าใจโลกาภิวัตน์คนที่พร้อมพาประเทศไทยไปสู่ศตวรรษที่
นี่
21 คนที่มีความหลักแหลม
ตรงไปตรงมานะครับ
คนที่มีความเข้าอกเข้าใจความลำบากของประชาชน
ก็อยู่กับพี่ชายนะครับพี่ชายเข้ามาด้วย
คนที่พร้อมพาประเทศไทยไปสู่ประชาธิปไตย
ผมเดินมานะครับเกือบมาถ่ายไม่ทัน
กล้าต่อสู้กับเผด็จการกล้าต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยมากที่สุดวันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกล ใบพักขอเบอร์ 31 นะครับใบพักขอเบอร์ 31 ส่วนใบเขตแนะนำคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ 10 นะครับเบอร์ 10 พรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกท่านมากจะตั้งใจทำจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลยไปเลือกตั้งกันนี่ไม่ใช่ความสุดโต่งนี่คือความก้าวหน้า นี่ไม่ใช่ความสุดโต่งนี่คือความก้าวหน้า ขอโอกาสพรรคก้าวไกลพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่สดใสครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากนี้ไปคุณเอกธนาธรจะลงพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับพบปะท่านได้นะครับขอบคุณครับ มาถ่ายรูปกันเรียนเชิญมาถ่ายรูปกับคุณธนาธรได้ตรงนี้นะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับเราคิดต่างกันได้นะครับไปใช้โอกาสนั้นในคูหาเลือกตั้งเหมาะสมกว่า
คนถ่ายรูปเต็มเลย อย่าลืมนะครับ 14 พฤษภาไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ
ให้เกียรติกันและกัน
กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
นะครับให้เกียรติคนเห็นต่าง เราสังคมนี้เราต้องอยู่ด้วยกันได้ต้องพูดจากันได้ต้องให้โอกาสกันและกันอย่าสร้างความเกลียดชังไปมากกว่านี้เลยครับ
นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ